ขอโทษไปก่อน
ขอโทษทำไม
ขอโทษไปก่อน
ขอโทษค่ะ พอใจหรือยังคะ
แกแกกดบ้านเลย
อ้วยให้ยายกวาดบ้านเลยเหรอ ไม่สงสารยายหรอคะ
นี่กดบ้านเลย
ขอบคุณค่ะ กวาดบ้านอย่างนี้เหรอ
บ้าน
นี่ค่ะ อย่างนี้เหรอคะ
ไม่อยากกินสูงอ่ะ
เอ้ยคิดถึงหน่อยได้ไหม เอ้า อย่าทำสิ ปิดไว้ค่ะ ปิดไว้เลยนะ
อ่า
เฮ้ย
มันหายไปออก
ทำอะไร ฮะ
ดูดิโอ้ย ห่วย
มา นี่นี่มาจับอันนี้มา มาจับอันนี้ขึ้นเนี่ย
โอ้ยมันจะหัก
อะไรจะหักอ่ะ
มาหาแล้ว
อะไรหักอะลูก
หักแล้วแต่มันแบบหมด
เอ้า ทำไมมันหมดหมดล่ะลูก เมื่อกี้มันดังติ๊ดติ๊ดอยู่เลย โอ้ย นี่ไง มันก็ดังอยู่นี่ไงลูก นี่ไง ไม่หมดซะหน่อย ขี้เกียจเล่นแล้วเหรอ งั้นยายเอาวางไว้นะ นี่ไงพี่โฉมาแล้ว พี่โฉมาแล้ว สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีที่เข้ามาชมนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะ อันนี้ช่องพลอยเพชรใจเกินแสนนะคะ น้องพลอยน้องเพชร ช่องยาย ช่องใหม่ค่ะ
กระดานจานูถอยหลัง
จ๋า
นูถอยหลัง กระดานนูถอยหลัง
ช่องสำรองค่ะ ช่องของยายแตนจะมีอยู่ มี
ห่วย
เออ นะ ก็เธอไปทำน้องก่อนนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะอ่ะ ทำน้องทำไม ไหนดิ ดูหน้าตาคนที่
ดูไม่ได้เลย
ว้า
ไม่ชนนะ
อะไรนะ แล้วก็ชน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  เอาเอาตั้งขึ้นเลยนี้ เร็ว ตั้งขึ้นไป ตั้งขึ้นไปเร็ว นั่น ล้มไหมลูก
ทำไม
ลุกขึ้นลูกลุกขึ้น เอาลุกขึ้นนะ
น้ำหนัก
อืม
อ่ะ
หน้าตาค้นไข่เลย
มาแล้วนะ
อีกหน่อยก็ไปโรงเรียนแล้ว ไม่เอานะลูกมันจะหักนะ สายน้ำยายจะหัก ออกมาเร็วๆ ออกมาเลย นี่กางเกงตาไปทำงานมายังไม่ได้ เก็บให้เรียบร้อยเลยเนี่ยตาเล่เนี่ย อืม เสื้อทำงานว่าจะซัก นึกว่าซักหมดแล้ว เออ เก็บไว้นี่แหละ
ตีตาเล่เลยนะ
ฮะ
ตีตาเล่อยู่ข้างมัน
หรอ
ขอต้นตาเล่ลีเลยเลย
ขอที่ตาโตตลอดขอโทษตาเล่เหล่านี้เลยอย่างนี้เหรอ <laughs>
แม่
สวย กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ทำไม
อะไรคะ ปักตก ปักตก
โอ้ย โอ้ย
อะไรน้องพลอย น้องพลอย น้องพลอย
โอ้ยไม่เป็นแม่ปวดบ้าน
ไม้กวาดบ้านอยู่ไหน กวาดบ้านอยู่ไหนน้องพลอยลูกข้ามเอวกวาดบ้านคนนะ
โอ้ อาวุโสให้
ของแท้ ของแท้ของแท้ของแท้ <laughs> ของแท้
หนูกินนม
เออลูกกินลูกอมเหรอลูก
หายไข้แล้วตอนนั้น
ถ้าไม่ไข้ก็จะเดินเล่นอย่างนี้แหละ
อ่ะ
อย่าไปเล่นน้ำนะลูกนะ ไปเล่นน้ำนะคะ ไปใกล้กันมานี่มามาหายาย <coughs> อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวย อยากเป็นคนถูกหวยมาก
อะไร อ่ะ แอะปะ แกปะ แกปะ
<laughs> เดินน้องเพชรเดิน น้องพลอยไม่สบายหายแล้วค่ะ เหลือแต่น้องเพชรน้องเพชรเพิ่งเป็นวันนี้ค่ะ
ถือเอาถือเอาเดี๋ยวมันตกถือเอา ถือเอาพี่โตเดี๋ยวมันตก
ใครเป็นอันนั้นนี่ซื้อหรอกพี่น้อง
อืมโอ้โอ้โห
<coughs>